แม่งวางเป้า สวยโอ้ยเหี้ย มาดิมาดิอ๋อเอาเออเอาเออโอ้อยู่แต่ผมเน็ตปิง แม่งวิ่งมาโง่ๆเอ้า คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาหยาบคาย ผู้ชมที่มีอายุไม่ถึง สิบห้า ปีควรได้รับคำแนะนำโจโจ แล้วก็วันนี้นะครับมีคนก็ทักผมมานะครับว่าน้องหนึ่งหนึ่งกับครูเปล่า ผมก็ถามไปปกตินะครับว่าหนึ่งหนึ่งอะไร เพราะว่าผมเล่นสามเกมนะครับ อาร์ วี แล้วก็ Free Fire แล้วก็เกมเกมจะถุนขยะครับ แล้วก็เขาก็บอกว่า Free Fire นะครับผม ผมก็ถามเขาไปปกตินะครับว่า Free Fire นะครับ แล้วผมก็ เฮ้ย แล้วเขาก็บอกว่ามึงอ่านไม่ออกเหรอ ผมก็แบบ เออ ไอ้เหี้ยมึงด่ากูทำเหี้ยไอ้ควาย แล้วผมก็ถามไปว่าใครสร้าง แล้วเขาบอกว่าให้ผมสร้าง ให้ดูดิไอ้เหี้ยมาสร้างหนึ่งหนึ่งไม่มีบัตรไอ้ควาย แล้วผมก็บอกว่า <laughs> ได้เข้าเกมแล้วครับ เดี๋ยวส่งเลขห้องให้ โอเค แล้วผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมกับน้องเขาแล้วนะ นี่ผมเป็นการอัดแล้วผมเอามาพากย์ทีหลังนะ ผมก็ถามเขาว่ากดเลยไหม แล้วดูแม่งตอบกูดิเหี้ย เอาแล้วครับผมก็เริ่มเกมแรกมาแล้วนะครับผม โอ้โห แม่งเข้าอย่างช้าเลยเหี้ยมึงโทรศัพท์ทูไปสัตว์ ตอนที่ผมเล่นแค่ดีเซิร์ตก็พอแล้วผมดูจากทรงมันน่าจะแบบขยะนะครับ เล่นปากดีอย่างนั้นแหละไอ้เหี้ย มาดิไอ้สัตว์ โอ้โหแม่งกระตุกแปลกๆโอ้โหมันแบบมันหน่วงว่ะเอ้ย โอ้ยเหี้ยโอ้ สตุนโอ้ยเหี้ยแล้วแม่งทำตัวกูด้วยไอ้ควายไอ้เหี้ยไม่ได้ตึงหรอกมึงไงไอ้สัตว์ไอ้เจอกูไอ้เหี้ย ตอนนี้ผมเล่น ปืนลมดีกว่าไอ้เหี้ยแม่งไอ้วอลไม่ต้องกูโนหนึ่งไอ้ควายหน้าต้นตีนไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์มาแล้วไอ้เหี้ยอุ้ยเปิดก่อนได้เปรียบมาดิมึงอ่ะอุ้ยโอ้โหลิงโอ้ลิงช่วยได้จังหวะนี้มาดิมาดิอ๋อเอาเออเอาเออโอ้เหี้ยซื้อลูกซองมาด้วยไม่ได้เล่นนี่มึงอ่ะโอ้ยิงลมยิงลมแอคสักหน่อยละกัน <laughs> ไอ้เหี้ยไม่ได้เรื่องไอ้ควายมาท้าอย่างนี้แล้วแม่งขยะไอ้สัตว์ มาดิไอ้เหี้ย โอ้โหมาอย่างนี้วิ่งโล่งๆวิ่งโล่งๆวิ่งโล่งๆอ้าววิ่งโล่งๆโอ้โหยืนตั้งไปหนึ่งสเต็ปแอคไปดิแอคไปดิไอ้เหี้ยแอคไปดิแอคไปดิไอ้สัตว์ โอ้โหดูเขามาท้าผมอย่างนี้แล้วแบบ อืม ก็แบบว้ามันโนหนึ่งอ่ะน้องเอ้ยไอ้เหี้ยแม่งมาท้าแล้วแบบ เล่นไก่แบบนี้เอาไอ้เหี้ยเน็ตปิงไอ้สัตว์โอ้โหก็มาแล้วนะเมื่อกี้ผมเน็ตปิงเหมือนฝั่งนั้นเพิ่งออกจากฐานนะ มันแน่แบบดักผมอยู่แต่ผมเน็ตปิง แม่งวิ่งมาโง่ๆเอ้า เอ้า อะไรอะอะไรนะงงงงนะงงอะไรวะโอ้โหไอ้เหี้ยแป๊บเดียวโดนหัวไอ้สัตว์ ก็อุ้ยโอ้โหเหี้ยไม่โดนโดนดิ โดนมาอุ้ยโอ้โหแม่งไม่โดนอีกแล้วไอ้สัตว์ เหมือนแม่งจะตั้งไอ้วอลดีขึ้นนิดนึงแต่ก็ยังไก่เหมือนเดิมแหละไอ้เหี้ยไปเจอกูไอ้สัตว์ แม่งวิ่งวนไปวนมาไอ้เหี้ยมาดิมาดิ มาดิโอ้ผมยืนให้ยิงฟรีเมื่อไหร่มันจะยิงวะไหนไอ้เหี้ย ยืนให้ยิงฟรีแล้วมันไม่ยิงดูดิโอมึงตั้งไอวอลมึงเล่นยิงปืนหรือมาตั้งไอวอลเนี่ยสัตว์แม่งโอ้โหดูดิผมวิ่งวนอยู่นิ่งๆเนี่ยแม่งยิงไม่โดนดูดูมันดูมันเล่นโอ้มึงจะยิงโดนไหมสัตว์วันนี้ไอ้เหี้ยมาดิแต่กูวิ่งมายิงเลยเนี่ยสัตว์ เอาเอาโอ้แม่งเสียเวลาว่ะเดี๋ยวเจอกูอุ้ยแม่งมายิงไม่โดนได้ไงวะไอ้สัตว์มาออกมาโอ้อะไรวะแดงเถือกอะไรนะอะไรวะฮะโอ้แม่งมาเดี๋ยวเหี้ยจะดูแม่งแม่งเล่นแอบอย่างเดียวเลยสัตว์โอ้ยคุยหน้าหีแม่งโอ้โหแม่งมันจะยิงโดนไหมไอ้เหี้ยวันนี้แม่งอาจจะตัวกูเด็ดสัตว์มาดิอุ้ยโอ้โหดูแม่งยืนรอดิแม่งวางเป้าสวยโอ้ยเหี้ยตุ้มโอ้โหโอ้โหดูดิไอ้เหี้ยอย่างเวอร์โอ้คนเหี้ยมันจะเวอร์โหดขนาดนี้ไว้สัตว์เหี้ยขี้หีด้วยคุยโอ้โหแม่งตอนนี้ผมก็ยิงมันได้สักพักแล้วนะแต่แม่งก็อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยโดนหัวเม็ดนึงมาดิมาดิมาดิอุ้ยโอ้ยเหี้ยโดนหัวหนึ่งเม็ดโอ้ยข่วยแม่งจะเล่นใต้สัตว์ไม่ยิงไอ้เหี้ยได้เดี๋ยวเจอกูเจอสเต็ปเหลี่ยมไอ้สัตว์แป๊บนึงโดดเต้นเฮ้ยอ่ะตุ้มโอ้โหคนเหี้ยเนี่ยแม่งจะเวอร์โอ้โหเวอร์วังกำลังนี้ว่ากูเนี่ยไอ้สัตว์แม่งหน้าหีไอ้เหี้ยโอ้โหด่านนี้ผมก็เล่นสไนนะครับน้องๆผมจะแบบสไนยิงคงยิงหัวแม่งแค่ฟุกไอ้สัตว์โอ้โหเหี้ยมีซ้ำศพไอ้เหี้ยโอ้โหดูแม่งดิโอ้ไอ้เหี้ยมันเหลี่ยมไงไอ้เหี้ยคุยไอ้สัตว์ขอแก้มือนะผมขอเล่นสไนสักตาก็แล้วกันอุ้ยไอ้เหี้ยแม่งโอ้ดูมันสแนปดีโอ้อุ้ยไอ้เหี้ยตัวคนละเม็ดไอ้สัตว์ปัญญาก่อนมาดิเหี้ยผมดูแล้วมันน่ายืนรออีกนานเลยนะผมว่าผมไปชาร์จดีกว่าสไนชาร์จนี่แหละไอ้เหี้ยแม่งตัวยังมือมาดิมาดิมาดิตุ้มโอ้แม่งตุ้มเอาเฮ้ยโอ้โหเหี้ยโอ้โหเหี้ยเป้ากลางหัวน่ะอุ้ยตัวมันเม็ดนึงไม่เป็นไรหรอกโอ้โดนสไนไปสองเม็ดมันน่าจะคงยังไม่ตายมั้งออกมาดิออกมาดิอุ้ยเกือบนะเกือบนะเกือบโดนตัวนะไอ้เหี้ยอยู่ไหนอะโอ้มันหายไปไหนแล้วแม่งแต่ยิงไม่โดนไอ้ยี่นี่มันจะยิงโดนมันจะยิงผมโดนไหมผมอยากจะรู้จริงๆเลยแม่งเดี๋ยวผมวิ่งแบบวิ่งเออๆให้มันดีไหมวิ่งแบบอยู่นิ่งๆอ่ะเออไอ้เหี้ยก็เต้นไปดิ โอ้โหดูแม่งยิงไม่โดนดิโอ้โหเหี้ยนี่มันไก่ไอ้สัตว์โอ้โหโอ้โหดูดูดูโอ้ขนาดผมยิงนิ่งโอ้โหแล้วมันอัดตัวผมดูดิโอ้โหแล้วมันซ้ำตัวอีกโอ้ดูดูดูครับทุกคนดูโอ้โหแม่งมาท้าปากดีอุตส่าห์สร้างกันมันยังมาอัดตัวอีกโอ้โหไอ้เหี้ยเริ่มตอนนี้เหมือนมันจะเอบอะผมมามันไม่เจอนี่ไงเจอแล้วนี่สไน no scope สไน no scope สไน no scope อุ้ยโอ้โหแม่งดูมัน snipe ผมดิไอ้เหี้ยแล้วมัน snipe หลัง ice wall ด้วยโอ้โหไอ้เหี้ยเริ่มตอนนี้ผมก็โดนอัดตัวแบบอัดตัวยับเลยโอ้โหผมก็แม่งมันอัดตัวผมแล้วมันดูดิโอ้มันอัดตัวผมแล้วมันซ้ำศพดูดิโอ้ไอ้เหี้ยแม่งอู้อัดตัวยังมาซ้ำศพอีกไอ้สัตว์ผมเล่นปืนลูดดีกว่าตอนนี้ผมเริ่มเริ่มแบบไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวเจอปืนลูดกู เอ็ม พี เอาแล้วกูซื้อสไนมาทำเหี้ยอะไรสองอันเนี่ยไอ้สัตว์แม่งไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยมาถึงตอนนี้ก็หัวหัวอุ้ยเหี้ยหัวไม่นึงหัวโอ้โหแม่งปัญญาเลยสัตว์โอ้ไอ้เหี้ยนี่มันไม่ใช่คนจริงว่ะแม่งแอบอย่างเดียวเลยสัตว์โดนยิงเม็ดเดียวปัญญาแล้วไอ้เหี้ยมาดิเซนโลเงี้ยโอ้มันออกทางหลังวะหัวโอ้เหี้ยตัวหัวหัวโอ้โหแม่งแอบอีกแล้วโอ้เจ็บทำไมวะไม่ออกมาบวกวะอุ้ยโอ้เสียลมอ่ะแม่งดูดิโอ้ดูดูโอ้โหเหี้ยสวยหัวไม่นึงหัวไม่นึงยิงอยู่ไหนโอ้แม่งเอ็มจะดักรอผมไหมวะกูอุ้ยหัวอีกไม่นึงมาดิมาดิสัตว์มาดิโอ้อ๋อปัญญาอยู่ได้ได้ปัญญาโอ้เหลี่ยมกูจังไอ้เหี้ยเจอกูเหลี่ยมกลับดิเหี้ยคุยโอ้แอคไปสักหน่อยละกันจบเกมนี้ผมก็ไปถามเขาได้แค่นี้แหละครับเขาบอกว่ายังไม่ปรับ ดี พี ไอ ผมก็บอกว่าหรอครับอัดตัวยังไงซ้ำศพรู้จักมารยาทไหมโอ้เขาก็บอกว่าไม่มีกฎเขาเขียนว่าอย่าปัญญาอ่อนแล้วมันก็บอกผมว่าอย่าปัญญาอ่อนแล้วดูดีโอ้โหผมบอกอยู่ที่มารยาทสันดานสถุนเล่นไอ้ควายยังไงตาสมเพศแล้วก็ว่าขอบคุณที่ชมแล้วผมก็บอกว่าลบเกมทิ้งแต่ไอ้เหี้ยผมก็บอกเขาว่าขยะเกมมีคนแบบมึงไงสังคมเกมมาเลยอุบาทแล้วเขาว่ามันเป็นสิทธิ์ของกูแล้วผมว่าอย่าทำตัวสถุนเขาขยันแล้วแม่งก็บล็อกกูเนี่ยไอ้เหี้ยน้องๆหนูๆที่มีจูมีหำก็ดูไว้นะครับอย่าทำตามเด็ดขาดนะพวกนี้มันสถุนอุบาททุเรศเหี้ยนะครับสำหรับคนที่อยากทำอย่าคิดว่ามันเท่แล้วมันดูที่สันดานก็จะคิดว่าไม่มีคนสั่งสอนนะครับผมก็อยากให้ทุกคนมีหีครับ